สวัสดีเหล่า summoner กระผมนายพี chamokung ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ Lore of the League รายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเข้ามาสอดรู้สอดเห็นความเป็นไปในโลกของเกม League of Legends ในรูปแบบย่อๆเข้าใจง่ายกระทัดรัดมาเร็ว เคลมเร็ว ซ่อมเร็วกำโทษในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับประเทศมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่งนะฮะในดินแดนเวโรแลนด์ของเรานะฮะประเทศนี้ครับเขาเกลียดพวกโลกสวยฮะพวกเขามองว่าความเห็นใจและความเมตตาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะฮะผู้ที่มีพลังอำนาจเท่านั้นจึงจะสามารถยืนหยัดบนโลกอันโหดร้ายใบนี้ได้นะใช่แล้วครับประเทศนี้มีชื่อว่า Noxus นั่นเอง Noxus นะครับคือประเทศที่ปกครองโดยมนุษย์นะฮะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกตอนกลางของดินแดนเวโรแลนด์นะฮะประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความเชื่อคำสั่งสอนและศีลธรรมแตกต่างจากประเทศเดมาเซียโลกสวยของเราเมื่อตอนที่แล้วโดยสิ้นเชิงเลยชาว Noxus นะครับสามารถทำได้ทุกอย่างที่อยู่ในขอบเขตความแข็งแกร่งทางพละกำลังและทางจิตใจของตัวเองเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจนะครับและไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงผลกระทบที่คนอื่นๆจะได้รับแม้แต่น้อยอีกต่างหากส่วนคติประจำใจของชาว Noxus ก็คือ Forever Strong นะครับหรือแข็งแกร่งตลอดกาลนั่นเอง มาต่อกันที่วัฒนธรรมของประเทศนี้กันนะฮะชาว Noxus นะครับมองความเมตตาและความเห็นใจเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของความอ่อนแอนะครับพวกเขาเชื่อว่าผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นคือผู้ที่มีอำนาจและความแข็งแกร่งคือบ่อเกิดแห่งพลังซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าการยึดถือกับคติการใช้ชีวิตแบบนี้มักจะนำมาซึ่งความวุ่นวายแต่ผิดถนัดเลยครับในความเป็นจริงแล้วนะครับประเทศ Noxus คือประเทศที่เป็นระเบียบที่สุดประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะอีกทั้งยังมีกฎหมายที่รัดกุมเพื่อใช้ป้องกันชาว Noxus จากอันตรายภายนอกและอันตรายที่เกิดขึ้นจากประชาชนด้วยกันอีกทางหนึ่งและในประเทศ Noxus นั้นผู้ที่มีอำนาจจะถูกปกป้องโดยกฎหมายอย่างออกนอกหน้าครับซึ่งต่างจากผู้ที่ด้อยอำนาจกว่าอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่ประเทศอื่นๆซึ่งปกครองโดยมนุษย์ทั่วไปนั้นมักจะให้การต้อนรับและเป็นมิตรกับอมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นนะครับแต่หาใช่กับประเทศ Noxus ของเราไม่ประเทศนี้แสดงความจงเกลียดจงชังต่อเผ่าพันธุ์อื่นอย่างออกนอกหน้าครับจะต้อนรับแบบดีๆอย่างมากเลยก็คือการทำให้เหล่าอมนุษย์รู้สึกว่าไม่เป็นที่ต้อนรับครับ จบถึงแม้ว่าในบางครั้งชาวอมนุษย์เผ่าอื่นๆบางคนนะครับจะได้รับการยกเว้นและได้รับเชิญเข้ามาในประเทศก็ตามทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอมนุษย์ผู้นั้นว่ามีประโยชน์ต่อประเทศหรือไม่นะฮะหรือน่าเกรงขามพอหรือเปล่าคือถ้าไม่มีประโยชน์อะไรไม่มี power อะไรก็ออกไปเลยนะฮะบอกออกไปเลยไปส่วนระบบการปกครองของประเทศนี้นะครับถูกจัดการโดยองค์กรที่มีชื่อว่า The Noxian High Command ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่ในการบริหารประเทศแล้วนะครับองค์กรนี้ยังเป็นผู้ควบคุมกองทัพของประเทศอีกด้วยเพราะว่าในประเทศ Noxus เนี่ยกองทัพคือผู้ที่คุมสถานการณ์ทางการเมืองในทุกๆด้านและไม่มีการแบ่งแยกการทำสงครามออกจากการเมืองอีกต่างหากนะฮะโหดจริงๆนายพลผู้ดูเป็นหนุ่มตลอดกาลนามว่าโบแรมดาร์ควิลนะครับคือผู้ที่ปกครองประเทศนี้มาอย่างยาวนานหลายร้อยปีถูกแล้วครับได้ยินไม่ผิดแน่นอนนะครับด้วยเวทมนต์ดำที่ทำให้เขาไม่แก่ไม่เฒ่านะฮะนายพลดาร์ควิลนั้นได้ทำการปกครองประเทศนี้มาตั้งแต่สมัยเมื่อครั้งที่พระราชาจาวาน the First นะครับหรือจาวานที่1ของประเทศเดมาเซียยังไม่ทันได้ขึ้นครองราชย์ด้วยซ้ำนะฮะ มาต่อกันที่ระบบการทหารนะครับ สั้นๆ ง่ายๆเลยครับสำหรับประเทศโหดสัตว์รัสเซียแบบนี้ ประชาชนของชาว Noxus ทุกคนต้องเข้ารับราชการทหารอย่างน้อย 6 ปี และต้องคงสภาพเป็นทหารกองหนุนไปจนกว่าประเทศ Noxus ของท่านผู้นำจะได้ครองโลก เอ้ยครองแผ่นดินเวโรแลนด์นะฮะ และในยามศึกสงครามนะครับ องค์กร The Noxian High Command นั้นมีสิทธิ์อันเด็ดขาดที่จะเกณฑ์ประชาชนทุกคนให้เข้ารับราชการทหารได้เสมอ โดยไม่คำนึงถึงอายุนะครับคลอดมาจับปืนกันเลยทีเดียวนะฮะ สภาพตัวเมืองของประเทศ Noxus นั้นถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอันชวนขนหัวลุกครับ มันสะท้อนถึงตัวตนของผู้ที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ภูเขาหินแกรนิตใจกลางเมืองคือรากฐานของตัวเมือง Noxus และบนยอดภูเขาหินแกรนิตแห่งนี้ คือสถานที่ทำการขององค์กร The Noxian High Command ซึ่งหากมองที่ไกลๆนะฮะ ตัวภูเขานั้นจะดูคล้ายหน้าตาของปีศาจร้ายด้วยครับหรือแล้วก็อย่าไปบอกใครนะฮะ ว่าในประเทศนี้เนี่ยแอบมีเมืองใต้ดินที่ใหญ่โตเทียบเท่ากับเมืองด้านบนอยู่ด้วยนะฮะ มีทั้งร้านค้าโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง แล้วก็มีบ้านเรือนกระจายอยู่เป็นรอบๆเป็นรูปวงกลมข้างล่างนะฮะ แล้วก็ยังมีคุกใต้ดินซึ่งถือเป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกลูนเทอร่าใบนี้เลยนะฮะ ชาว Noxus ชั้นสูงหลายๆคนมักจะลงมาที่คุก เพื่อทำการติดต่อขอซื้อห้องลับ ห้องใต้ดินหรือเขาวงกตเอาไว้ใช้กันอยู่เสมอนะครับ ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับ <laughs> สุดท้ายทางด้านความสัมพันธ์กับการแข่งขัน League of Legends นะครับ องค์กร The Noxian High Command จำต้องสนับสนุนการก่อตั้งองค์กร League of Legends อย่างเต็มที่ เนื่องจากทุกๆ ประเทศและนครรัฐทั่วดินแดนเวโรแลนด์เนี่ยเขาสนับสนุนการก่อตั้งนี้กันหมดเลย ถ้าหากไม่ทำการสนับสนุนนะครับ ประเทศ Noxus ก็อาจจะกลายเป็นเป้าหมายของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดินเวโรแลนด์ได้ง่ายๆนะครับ สรุปก็คือกลัวโดนรุมประชาทัณฑ์นั่นแหละครับ และเมื่อไม่นานมานี้ประเทศ Noxus พ่ายแพ้การแข่งขัน League of Legends ให้แก่ประเทศไอโอเนีย และถูกบังคับให้คืนหมู่เกาะทางตอนใต้กลับสู่ประเทศเจ้าของนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นผลให้แผนการปราบปรามเหล่าคนเถื่อนในประเทศเฟลยอร์ดนะครับต้องหยุดชะงักลงไปด้วยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติและความเป็นมาคร่าวๆในประเทศ Noxus สุดโหดตอนหน้า กระผมจะเปลี่ยนอารมณ์จากหน้ามือเป็นหลังเท้า ด้วยการพาทุกท่านมารู้จักกับดินแดนที่เต็มไปด้วยประชากรที่มีส่วนสูงไม่เกิน 1 เมตร พวกเขามีชื่อว่ายอร์เดนเป็นสัตว์มีขนน่ารักน่ากอดเป็นที่สุดเลยครับ พวกตัวเล็กเหล่านี้ก็อาศัยอยู่ในนครรัฐแบนเดนซิตี้นั่นเองครับ เย่และแล้ววันนี้กระผมนาย emp chamokung ก็ต้องขอลาสมนุษย์ทุกท่านกันไปก่อน และถ้าชื่นชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ